จับขั้วใหม่เปลี่ยนทางเดินของมนุษย์ใหม่หมดลองไปดูตัวอย่างอีกทีนะครับเขาเปรียบเทียบอย่างเงี้นะครับสภาพสมองของคนกับนิวรอนในสมองของคนเนี่ยนะครับเวลาคิดบวกขั้วแต่และขั้วบวกมันจับกันมีเป้าก็คือเราจะไปถึงเป้าหมายให้สำเร็จเมื่อมันจับกันเนี่ย เขาเปรียบเทียบภาพเหมือนกับตอนแรกๆคิดบวกเนี่ยมันอาจจะยากนะครับจะมีอีกภาพหนึ่งเป็นเป็นตัวอย่างภาพพยนต์ลองไปดูนะครับตอนแรกๆเนี่ยดูเหมือนยากเนี่ยคุณผู้ชมดูนะฮะนี่คือการสาธิตเวลานิวรอนมันเชื่อมขาเข้าหากันฝั่งหนึ่งเป็นนิวรอนบวกเชื่อมไปยังขาบวกเหมือนกันแรกๆเนี่ยมันเส้นเดียวพอคิดบวกซ้ําๆมันจะมาหลายเส้นเห็นไหมฮะทางเดินที่เคยเดินยากเริ่มเริ่มง่ายขึ้น มันเริ่มพาดวางทางเดินเริ่มใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นไปง่ายขึ้นเมื่อไปง่ายขึ้นเรียนรู้เยอะขึ้นสมองมีแต่เรื่องบวกท้ายที่สุดแล้วมนุษย์คนนี้จะประสบความสําเร็จนะักกีฬาเทนนิสชื่อดังของสหรัฐเอ็นหัวเข่าขาดอยู่ในสภาพที่หมอบอกเกินจะกลับมาเล่นกีฬาได้หลังผ่าตัดเสร็จใช้กระบวนการเรียนรู้คือ NLP ไปปรับ นิวรอนสมองใหม่กลับมาเป็นแชมป์คว้าเหรียญไปหลายรายการนักธุรกิจหลายคนล้มเมื่อตอนดอทคอมฟองสบู่แตกเข้ากระบวนการ NLP โปรแกรมกลับมาล่ำรวยอีกรอบหนึ่งนี่คือความลับของมนุษย์ที่คนทั่วไปไม่ทราบนะครับฉะนั้นเขาก็บอกให้ทดลองดูครับนักวิทยาศาสตร์บอกว่าให้กลับไปบ้านแล้วลองคิดบวกวันหนึ่งสครั้งเช้ากลางวัน แล้วก็เย็นคิดบวกซ้ำๆแบบนี้ต่อเนื่อง7วันเพียงแค่7วันเวลาเจอเรื่องรบให้ตัดทิ้งรับรู้ว่าไม่เอาคิดแต่เรื่องบวก7วันเนี่ยครับเขาใช้คอมพิวเตอร์สไลด์แล้วใช้เทคโนโลยีเข้าไปดูอนูขนาดเล็กในสมองเขาพบว่าทางเดินของแอคซอนคือขาของมันเนี่ยนะครับใหญ่ขึ้นนะเหมือนกับเปลี่ยนทางน้ำใหม่ จากเส้นทางน้ําเดิมที่เดินแต่ลบๆเคลียดๆเศาๆเป็นทางน้ําใหม่มันใหญ่ขึ้นหนาขึ้นและแข็งแรงขึ้นเนี่ยคุณผ,ผู้ชมดูครับนี่คือเหตุผลว่าทําไมคนที่ประสบความสําเร็จถึงประสบความสําเร็จต่อเนื่องล้มเหลวแล้วลุกขึ้นมาแล้วก็ประสบความสําเร็จได้แต่ทําไมคนที่ล้มเหลวก็ล้มเหลวอยู่นั่นเป็นนักกีฬาแพ้ก็แพ้อยู่นั่นเป็นเกษตรกรปลูกพืชก็จนอยู่นั่น เพราะในสมองของเรามันสร้างไอ้ตัวนี้ขึ้นมาฉะนั้นวิธีการก็คืออย่างที่บอกคือเปลี่ยนลองไปทําดูครับคุณผู้ชมครับครับบอกหนึ่งสัปดาห์จะเห็นความเปลี่ยนแปลงจะเห็นว่าความคิดลบๆบความเศร้าความเครียดเดิมๆเนี่ยมันหายไปมีเรื่องที่มีความชื่นชมยินดีมีเรื่องที่เป็นความสุขความดีใจความหวังเนี่ยมันเข้ามาแทนที่ทําแบบนี้ต่อเนื่องเป็นอาทิตย์หลายอาทิตย์เป็นเดือนเป็นปีจะมีกลุ่มคนที่เขาเรียกว่าทุกข์ไม่เป็นไม่รู้จักทุกข์ เจอความทุกข์แล้วตัดได้ทิ้งได้เลิกได้แล้วคิดแต่เรื่องความสุขเขาบอกเมื่อเวลาคิดถึงความสุขมองด้านบวกครับผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมศาสตร์มนุษย์รวมทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านสมองและระบบประสาทอธิบายกึ่งวิทยาศาสตร์กึ่งความเชื่อครับบอกว่าทันทีที่คิดด้านบวกคุณส่งสัญญาณด้านบวกออกไปยังจักรวาล ก็แปลว่าคุณกําลังดึงสิ่งบวกๆเข้ามาในชีวิตจะมีเรื่องดีๆวิ่งเข้ามาในชีวิตถ้าคุณคิดด้านลบค้าขายแล้วเจงแน่ยังไม่ทันค้าก็เจงแล้วครับแต่ถ้าคิดด้านบวกสําเร็จมาครึ่งหนึ่งสิ่งบวกๆจะเข้ามาของที่เคยขายไม่ได้ก็จะขายได้มากขึ้นดีขึ้นเรียนไม่เคยเก่งก็จะเก่งขึ้นเพราะมั่นใจเรามีเป้าหมายเนี่ยครับนี่คือความสําคัญของความลับของสมองมนุษย์คนประสบความสําเร็จหรือไม่ อยู่ที่ตรงนี้ครับเขาบอกลองฝึกดูเพราะคนอเมริกรันรหลายคนทําแล้วประสบความสําเร็จมาถึงได้ขึ้นบนอินเทอร์เน็ตเผยแพร่ไปต่างประเทศแล้วก็มาเล่าให้เราฟังนะครับขอพระคุณทุกท่านติดตามชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ